สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 ครับพรุ่งนี้ครับจะมีเงินโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับ หมอชาติก็มาแจ้งพี่น้องอสสอสมครับกระซิบซ้ำย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ฌกสอสมหักเงินสงเคราะห์จากสมาชิกนะครับ207 บาทนะครับเนื่องจากว่ามีสมาชิกเราเสียชีวิต 414 คนครับจึงได้มาแจ้งบอกพี่น้องนะครับ สำหรับท่านอื่นๆนะครับอาจจะมีการหักเงินย้อนหลังนะครับอีก 4 รายการ นะครับแล้วแต่ว่า ท่านจะหักเงินในช่วงเดือนไหนอะไรยังไงนะครับ รายละเอียดคลิปหมอชาติเคยบอกไว้แล้วนะครับสามารถดู ย้อนหลังได้เลยนะครับก็จะมีรายการหักย้อนหลังเดือนกุมภาพันธ์หัก ย้อนหลัง 3 เดือนที่ไม่ได้หักนะครับเช่นธันวามกรากุมภา หักย้อนหลัง 3 เดือนที่ไม่ได้หักมกรากุมภามีนาหรือว่า หักย้อนหลัง 3 เดือนที่ไม่ได้หักกุมภามีนาเมษานะครับแต่ละท่านก็ นะครับจะต้องหักตามนั้นเลยนะครับแต่ ทุกๆท่านจะหักแค่207 บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับบางคนเท่านั้นเองที่จะต้องหักย้อนหลังนะครับไม่ต้องตกใจนะครับหากวันที่ 14 นะครับ207 บาทท่านก็ยังเหลือเงินอีกประมาณ793 บาทนะครับท่านก็ ถึงจะไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับเพื่อสวัสดิการและก็ตัวของพี่น้องอสสอสมเองนะครับ ครับหมอชาติจึงได้มาแจ้งบอกพี่น้องอสสอสมนะครับ ถ้าพี่น้องอสสอสมนะครับเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ